เค ตามสมุด โอเคนะครับเด็กๆ ต่อมาคราวนี้เราจะมาดูศึกษากันว่า COMPUTER SOFTWERE นะครับคืออะไรนะครับอย่างแรกก่อนนะครับเด็กๆคงจะเริ่มรู้จักคำว่าโปรแกรมกันแล้วนะครับ คุณครูอยากจะถามเด็กๆนิดนึงเด็กๆทราบหรือเปล่าว่าโปรแกรมคืออะไร ลองคิดกันหน่อยสิโปรแกรมเนี่ยคืออะไร เอาละ ครูขอยกตัวอย่างหน่อยนิดนึงนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องโปรแกรมเนี่ยอย่างเช่นวันนี้นะครับเธอมีโปรแกรมจะทำอะไรบ้าง วันนี้เด็กๆมีโปรแกรมจะทำอะไรกันบ้าง คงเคยได้ยินเจอคำถามแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะถามกันวันนี้เธอมีโปรแกรมจะไปทำอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ นะครับ ครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดูสมมุตินี่เป็นตัวอย่างโปรแกรมของวันนี้ของเธอนะครับ 7 โมงเช้าตื่นนอน 7:50 มาถึงโรงเรียน 7:30 นัดประชุมกับเพื่อนในชมรม 8 นาฬิกาก็ 6 โมงเย็นไปงานวันเกิดเพื่อน 20 นาฬิกากลับบ้าน นะโปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโปรแกรมของเราเนี่ยก็คือแผนงานถูกไหมว่าวันนี้เวลานี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะทำอะไร นะครับ คราวนี้โปรแกรมที่เป็นโปรแกรม ที่เราวางแผนว่าเราจะทำงานแบบนี้กับตัวโปรแกรม computer เนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะครับ เราก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งว่า ดังนั้นจริงๆเนี่ย โปรแกรม computer คืออะไร โปรแกรม computer นะครับก็คือชุดคำสั่ง ที่ใช้ทำงานเฉพาะแต่ละด้าน เหมือนกับโปรแกรมที่เราวางแผนว่าเราจะทำ เรื่องต่างๆนะอย่างเมื่อกี้โปรแกรมที่เราทำเมื่อกี้ก็เป็นโปรแกรมวางแผนในการทำงานของเรา นะครับ โปรแกรมของ computer ที่ใช้ทำงานแต่ละด้านเนี่ยและโปรแกรม computer เนี่ยถ้าเรามาดู นะฮะว่าโปรแกรม computer ที่มีหลากหลายประเภทเนี่ย เกิดคำถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งว่าไอ้โปรแกรม computer ที่มีหลากหลายประเภทเนี่ยเธอพอทราบไหมมีโปรแกรมอะไรเกี่ยวมีโปรแกรมประเภทไหนบ้าง นะครับ เดี๋ยวครูให้ดูซิ ประเภทของ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรม computer นะครับ1 Operating System รู้จักไหมคืออะไรOperating System ก็คือตอนที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะต้องมีตัวระบบปฏิบัติการหรือ OS OS ที่พวกเราใช้กันบ่อยๆทุกวันนี้ก็คือตัว Windows อาจจะเป็น Windows XP Windows Vista ถูกไหมแต่บางคนอาจจะเคยเห็นตัวระบบปฏิบัติการตัวอื่นอย่างเช่น Linux ใช่ไหมครับUnix อาจจะไม่เคยเห็นนะครับอย่างพวก Unix อะไรพวกนี้ Linux นี่ก็เป็น Unix ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มี OS นะครับ เครื่องก็ไม่สามารถทำงานได้ เพราะ OS เป็นตัวจัดการระบบทั้งหมด OS เนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราติดต่อว่าอุปกรณ์คีย์บอร์ดเรานะฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงนี้นะตัวจัดการฮาร์ดดิสก์เวลาจะเข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็ต้องใช้ Operating System นี่คือส่วนของ Operating System ส่วนต่อมา Word Processing ก็คือเป็นซอฟต์แวร์พวกที่ใช้ในการทำเอกสาร อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น Microsoft Word ใช่ไหมครับNotepad หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นพวกโปรแกรม Word Processing ส่วนต่อมาก็เป็นตัวซอฟต์แวร์ประเภท Spreadsheet นะครับ Spreadsheet คืออะไร พวก Excel ไง พวก Lotus 123 นะครับ เป็นโปรแกรมที่เป็นตารางนะครับ Accounting Accounting นี่ ถ้าเธอเรียนมาทางสายพาณิชย์อะไรต่างๆหนึ่งเธออาจจะต้องใช้ก็คือซอฟต์แวร์พวกที่ใช้ในการทำพวกบัญชีนะครับ เอาไว้คิดคำนวณเงินค่าแรงอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์ประเภท Accounting นะครับ ส่วนต่อมาซอฟต์แวร์ประเภท Database Management นะครับ ก็ไปเอาไว้สำหรับพวกเก็บพวกข้อมูลนะฮะ เนื้อหาข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นถ้าเธอพอทราบนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น Microsoft Access Microsoft SQL Server นะครับ MySQL Sybase Informix นะครับ หรือจะOracle นะฮะพวกนี้เป็นพวก Database Management นะครับ ส่วนต่อมาเป็นพวกซอฟต์แวร์พวกกราฟิก กราฟิกมีอะไรบ้าง เราอาจจะเคยได้เล่นกันบ้าง Photoshop Paint เนี่ยก็ใช่นะครับ Paint ที่ใช้วาดรูปใน Windows เนี่ยก็ใช่เป็นซอฟต์แวร์ประเภทกราฟิกPowerPoint ก็เป็นซอฟต์แวร์ประเภทกราฟิกเหมือนกันนะครับ 3D Studio ไว้สำหรับทำภาพ 3D นี่ก็ใช่ Poster ซอฟต์แวร์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกราฟิกIllustrator After Effects อะไรพวกนี้กราฟิกเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการจำแนกว่าไว้สำหรับทำแอนิเมชันหรือว่าสำหรับทำภาพกราฟิกธรรมดานะครับ ซอฟต์แวร์ต่อประเภทต่อมาก็คือซอฟต์แวร์ประเภท Utility อันนี้พวกซอฟต์แวร์ทั่วไปอย่างเช่นตัว PKZip Winamp ใช่ไหม Winamp เนี่ยไว้ฟังเพลงใช่ไหมครับ โปรแกรมพวกเช็คเรื่องเกี่ยวกับความสามารถเครื่องนะครับ โปรแกรมทั่วไปพื้นฐานนะครับตัวต่อมาอันนี้คุณครูว่าทุกคนถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ประเภทเกม เกมที่เราเล่นใน computer อะไรตัวนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งนะเกมที่เราเล่นเนี่ยมีอะไรกันบ้างอย่างเล่นๆอยู่ก็มีโอเค Ragnarok Online ใช่ไหม Counter Strike Special Force อะไรอย่างนี้นั่นก็คือจัดเป็นประเภทพวกซอฟต์แวร์เกมนะครับอ้าวตัวอย่างไอตัวแบบสุดท้าย จริงๆซอฟต์แวร์มีประเภทมากกว่านี้อีกนะนี่ครูจำแนกออกมา บางเฉพาะที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ตัวสุดท้ายตัว Compiler แล้วก็ Interpreter นะครับ Compiler หรือ Interpreter เราเรียกกันว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการแปลภาษาอ้าวทำไมถึงต้องเป็นซอฟต์แวร์ประเภทแปลภาษา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เอาล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามามองจริงเนี่ยนะนักเรียน computer มันก็เปรียบเสมือนกับแค่เครื่องจักร ที่เป็นไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ เราเป็นคน ใช่ไหมกับ computer จริงๆเนี่ย computer เนี่ยเธอแปลกใจไหมว่าทำไมมันถึงรู้แล้วก็เข้าใจภาษามนุษย์ได้ เขาทำยังไงเขาถึงจะทำให้สามารถ computer เนี่ย เข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ computer เข้าใจภาษามนุษย์ได้เราก็ต้องทำการเขียนโปรแกรม ไปคุม computer เขา ใช่ไหมครับคราวนี้การจะเขียนโปรแกรมเนี่ย สิ่งที่มนุษย์เข้าใจกับ computer เข้าใจเนี่ยมันแตกต่างกัน จริงๆ computer เนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจหรอกว่ากอไก่ขอไข่คอควายงองูหรืออะไรเขาเข้าใจเป็นเลขฐานสอง นะครับก็คือ เขาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีติดกระดับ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 แค่นั้นเองนะครับ ภาษาที่ computer เข้าใจจึงเป็นภาษาเครื่องภาษาเครื่องเป็นภาษาดิจิตอลซึ่งเราอ่านออกมาเนี่ยมันเป็นคำสั่งชุดที่สั่งงานอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเขาเรามาอ่านเนี่ยมันเยอะๆเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันคืออะไรนะครับแต่สิ่งที่เราเข้าใจ คือสิ่งที่เราอยากจะไปสั่งเขาให้เขาทำอย่างเช่นเอ้ยคุณวาดเส้นตรงยาวสัก100หน่วย นะครับวาดวงกลมรัศมีสัก50หน่วยให้ฉันหน่อยสิ นะครับคราวนี้เนี่ย เราจะทำยังไงเราถึงจะทำให้ computer เข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องการจะสั่งให้เขาทำ นะครับ นั่นแหละคือความจำเป็นของ สิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันก็คือซอฟต์แวร์ พวก compiler และก็ interpreter ก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับการเขียนโปรแกรมก็คือเราก็ต้องสร้างโค้ดขึ้นมาเป็นโปรแกรมภาษาโลโก้นะครับอย่างเช่นเอ้ยฉันต้องการเดินหน้าไปหนึ่งไอ้ก็สิฉันต้องการลากเส้นตรง100หน่วยแล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาเราก็ต้องเขียนโค้ดของเรานะครับเป็นภาษาโลโก้แล้วก็ส่งให้ตัวแปลภาษาของโลโก้ นะครับก็คือตัวแปลภาษา compiler ของตัวโลโก้แปลนะครับมาให้กับเครื่อง computer พอเครื่อง computer รับสิ่งที่แปลมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะแสดงผล display ตามที่เราต้องการ นะครับอันนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองมาดูกันต่อนะครับว่าการเขียนโปรแกรมภาษาโลโก้การเข้าสู่โปรแกรมภาษาโลโก้หรืออะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างในบทต่อไปนะครับโอเคครับ